เอาเลยนะ
ครับผม
ครับผมชื่อนายดำรงชอบสุจริตสกุลตำแหน่งปัจจุบันนี้ก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรับผิดชอบกลุ่มบริหารวิชาการดูแลเรื่องการจัดการเรียนการสอน จริงๆแล้วนี่จะบอกให้นะว่าเมื่อก่อนนี่สวนกุหลาบไม่ได้อยู่ในสายตาครูเลยนะ เพราะครูไม่รู้จักเลย หลังจากนั้นจนจบได้ไปบรรจุที่โรงเรียนโพธิสารวิทยากรปีแรกที่มีเด็กสวนกุหลาบกับสตรีวิทย์ไปเรียนที่โรงเรียนโพธิสารเขาเรียกโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ที่โพธิสารเนี่ยทำเหมือนสวนกุหลาบเลยเพราะว่าครูเนี่ยจะต้องเข้ามาที่สวนกุหลาบจะต้องเข้ามาดูกิจกรรมว่าสวนกุหลาบทำอะไรเพราะฉะนั้นปีแรกที่ครูมาอยู่โพธิสารเนี่ยผอ.ส่งมาที่สวนกุหลาบให้ไปเข้าค่าย กับรุ่น111ไปดูที่ว่าเขาทำกิจกรรมกันยังไง คือครูจะไปดูทุกกิจกรรมเลยไงตั้งแต่ต้นจนจบโยนหมวกสุดท้ายตั้งชื่อลงชื่อรุ่นอะไรก็ว่าไปนี่คือจุดแรกที่เกิดความประทับใจระหว่างเฮ้ยครูมันต้องเป็นแบบนี้นี่หว่านะ ต้องดูแลเด็กต้องให้ความไอ้นู่นนี่นั่นที่เราเห็นภาพที่ค่ายสวนกุหลาบนี่แหละเป็นสิ่งที่ดึงทำให้เรามีรู้สึกเราเป็นครู นี่ก็โอเคนะ ตอนเรียนมัธยมไม่ได้อ่านเลยนะไม่เคยอ่านเลยหนังสือหนังหาไม่สนใจเลยอะเคมีไม่ชอบเลยฟิสิกส์ไม่เอาเลยเฮ้ยแต่ชีวะชอบว่ะมาค้นพบตอนนี้ว่าอ๋อ ครูสอนชีวะเป็นครูผู้หญิง แล้วเขาพูดจาเรียบร้อยมากแล้วทำให้เราเกิดความประทับใจโอ้อาจารย์เขาพูดดีนะดูแลเคย มาไม่เคยมีครูคนไหนจะมาถามเอ้ยเป็นยังไงลูกตรงนี้อย่างนู้นอย่างนี้เป็นยังไงอย่างนู้นเป็นยังไงลูกตรงนี้เป็นยังไงเราทำเอ้ยเราเกิดความเอ้ยครูคนนี้ เขาดีจริงๆนะก็เลยเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วครูผู้สอนนะมันมีผลต่อวิชานะคุณครูต้องเป็นคนแสดงให้เห็นเด็กแล้วว่าถ้าหวังดีต้องแสดงออกซึ่งความหวังดีเลยพูดดีสายตาสีหน้าต้องดีเลยเราก็เลยมานั่งนึกว่าอ๋อ คือมันเราก็คงเรียนรู้ได้นะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีใครมาแนะนำเราไม่มี mindset ที่เราเชื่อในความสามารถของเราว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ได้นะ อย่างสมัยเนี้ยสวนกุหลาบเนี่ยเขาต้องให้เด็กนักเรียนมี mindset ตั้งแต่ม.ต้นนะให้มั่นใจว่าตัวเองนั้นทำอะไรได้ดีที่สุดค้นจนกว่าจะพบว่าเฮ้ย ไอ้ตัวเองเนี่ยมัน มีอะไรที่พิเศษที่เราชอบด้วยและเราถนัดด้วยสิ่งใดก็ตามถ้าเรามีใจร่วมกันแล้วนึกว่าเฮ้ยกูต้องทำได้กูต้องทำได้มันจะทำได้นี่แหละมันมาใช้กับเด็กเราพอม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยกูต้องมี mindset ที่เป็นของตัวเองแล้วว่า คุณถนัดอะไรคุณชอบอะไรคุณเป็นคนยังไง อะไรที่เหมาะสมกับคุณ เกษียณแล้วก็ต้องพักผ่อนออกกำลังกายครึ่งวัน ทำธุระส่วนตัวอีกครึ่งวันตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าทำอะไรแต่ว่าครึ่งวันอุทิศให้กับการออกกำลังกายมีโอกาสเที่ยวก็จะเที่ยวสักเดือนละครั้งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากไปสัก2 เดือน3 เดือนสักครั้งหนึ่งไปดูผู้คนไปดูบ้านเมืองไปหาของกินตอนนี้คือ ทำอะไรก็ทำ ทำได้ทำทำไม่ได้ไม่ต้องทำ อะไรอย่างเงี้ยเพราะชีวิตหลังจากเกษียณเนี่ย คุณอย่าไปพยายามที่จะ อะไรมากมายกับสิ่งที่มันเกิดกับตัวเอง อะไรมีความสุขอยู่ตรงไหนก็ทำซะอยู่ปัจจุบันให้มีความสุข พอถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยพวกเราอาจจะไม่เชื่อ ว่ากว่าคุณจะมาถึง60เนี่ย คุณต้องผ่าน อายุ1 2 3 4 5 6สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่อยู่กับคุณก็คือตัวคุณสิ่งสุดท้าย ที่อยู่ ที่ใกล้ตัวคุณที่สุดก็คือสุขภาพ อยู่หลังเกษียณอย่างมีคุณภาพ คุณภาพหมายความว่าอะไร อยู่แล้วมีความสุข โอ้ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากเลย คือทุกจุดของโรงเรียนเนี้ย15 ปีที่ครูอยู่ที่สวนกุหลาบเนี่ยนะ ถ้ารอยเท้าของครูไม่จางหายไปตั้งแต่วันแรกปี36ที่เดินเข้ามาในสวนกุหลาบนะ แทบไม่มีจุดไหนเลยนะที่ไม่มีรอยเท้าครูอยู่ที่นี่ หมายถึงว่าเดินทุกจุด เดินทุกตึกทุกชั้น ตึกยาวเนี่ยชั้นบนชั้นล่างทุกห้องที่เดินเข้าไปเนี่ย ถ้าเรารอยเท้ามันแบบมันเป็นรอยที่มันอยู่ตลอดไปนะ15 ปีที่อยู่ที่เนี่ยทั่วโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นในสนามบอลที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย แต่ว่าถ้าถามว่าประทับใจที่สุดที่ไหน นี่แหละสนามบอลนี่แหละ
แต่เรายังจำสวนกุหลาบได้
มันชีวิตมันคือชีวิตเพราะชีวิตครูที่สอนกีฬาสอนพละศึกษาเนี่ย
รอยดาวบานอยู่ในใจกุหลาบที่ไม่เคยโรย
สอนที่สนามบอล
กุหลาบที่ไม่เคย โรย